คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพ
โมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านที่สวดมนต์ร่วมกันนั่งสมาธิร่วมกันณวันนี้ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับแฟนเพจทุกคนทุกท่านบุญนี้เกิดขึ้นกับพวกเราบุญนี้เกิดขึ้นกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่สวดมนต์ร่วมกันบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์เป็นบุญที่คู่ควรบุญที่เหมาะสมบุญที่สมควรแก่การเกิดแห่งบุญนะครับได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนทุกท่านแล้วอวยพรตัวเองครับว่าฉันเป็นคนโชคดีดวงดีนะครับฉันเป็นคนโชคดีดวงดีสาธุครับนะอ่ะ พิมพ์ร่วมกันว่าฉันเป็นคนโชคดีดวงดีนะครับนะอาจารย์ชัดเองก็ นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งกับแฟนเพจทุกคนนะครับนะให้แฟนเพจเป็นคนโชคดีดวงดีนะครับอาจารย์ชัดก็พิมพ์ด้วย ตามสัญญาวันนี้อาจารย์ชัดจะใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับนะก็หลังจากสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วอวยพรให้ตัวเราแล้วเรามาทบทวนกันนะครับนะในสูตรสองตัวอาจารย์เข้ที่ให้ไว้ มาครับอาจารย์ชัดได้ให้ไว้สำหรับแฟนเพจเมื่อวานนี้แล้วในสูตรชุดแรกนะครับนะเดี๋ยวเรามาย้ำกันก่อน เรามาย้ำชุดแรกกันก่อนนะครับนะย้ำชุดแรกนะครับนะวันนี้เปิดชุดแรกด้วยห้า สาม สาม สี่และสอง สาม ในชุดแรกนะครับสำหรับการให้สูตร สองตัว นะครับเพิ่งให้งวดนี้ให้ช้ากว่าทุกงวดนะครับงวดนี้ให้ช้ากว่าทุกงวดนะครับงวดนี้นะครับให้เปิดสูตรแรกก่อนเลยนะครับสูตรสองตัวชุดแรกคือห้า สาม สาม สี่และสอง สามเมื่อวานใครไม่ได้วันนี้จดซะนะครับเมื่อวานใครไม่ได้วันนี้แคปได้นะครับนะแคปซะนะอ่ะ เอาแบบรวดเร็วเลยนะวันนี้เอาแบบรวดเร็วแล้วเดี๋ยวเราจะได้พักผ่อนกันนะครับเพราะว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยแฟนเพจหลายคนบอกอาจารย์หนูต้องทำงานอยากนอนเร็วหน่อยนะครับอาจารย์วันนี้รวบรัดให้เลยวันนี้รวบรัดให้เลยนะครับนะนะเราจะได้มีเวลาพักผ่อนกันอ่า โอเคนะครับสำหรับชุดแรกนะครับให้ตามนี้เสร็จแล้วมาเน้นกันครับเน้นชุดแรกที่สาที่ห้า สามและสอง สาม เน้นชุดแรกนะครับสองตัวคือห้า สามและสอง สามเน้นชุดแรกนะครับตามนี้เลยชุดแรกตามนี้เลย นะครับส่วนเมื่อวานอาจารย์ชัดให้เลขคำชะโนดไว้นะครับเดี๋ยวขอให้สูตรที่สองเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเลขคำชะโนดให้อีกทีนะครับนะ เดี๋ยวเลขคำชะโนดอาจารย์ชัดจะจะพยายามขึ้นให้ทุกๆวัน แต่จะขึ้นให้ทั้งหมดเลยนะครับแฟนเพจก็ไปพิจารณาเอา นะครับแล้วเดี๋ยวจับมาโยงกับเลขของที่อาจารย์เคให้ว่ามันมีเลขไหนที่ตรงนะเลขไหนที่ใกล้เคียงเลขไหนที่นะครับอ่าน่าจะเทียบเคียงกับสูตรอาจารย์เคได้บ้างนะครับแล้วก็เอามาเทียบเคียงกันเอาเนาะอ่ะ ต่อไปนะครับต่อไป สูตรสองตัวชุดที่สองครับนะครับสูตรสองตัวชุดที่สอง คู่แรกมาแล้วนะครับคู่แรกคือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สามสุดปังครับแฟนเพจหนึ่ง สามสุดปังมานะครับ เอากระดิ่งมาเรียกความเฮงความปังให้แฟนเพจก่อน อ่าหนึ่ง สามสุดปังแล้วนะครับอาจารย์ชัดจะตามด้วยเลข นะครับ ต่อไปตามด้วยเลข ห้า สี่สุดปัง หนึ่ง สามสุดปังแล้วก็เป็นห้า สี่สุดปัง สุดปังงวดนี้มีเลขเบิ้ลด้วย อาจารย์ชัดงงกับเลขอาจารย์เคงวดนี้มีเบิ้ลด้วย งวดอาจารย์เคงวดนี้มีเบิ้ลสามสามด้วย นะครับรู้สึกว่าทำไมสาม สามแบบ พัวพันเยอะแยะมากมายเลย นะครับสามทำไมเยอะแยะเลยนะครับสำหรับงวดนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเด่นสามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่ง นะครับจะได้เฮงๆปังๆไปด้วยกัน นะครับอ่ะตอนนี้นะครับเลขเน้นนะครับเลขเน้นนะ เลขเน้นคือ เลขเน้นคือ หนึ่ง สามครับตัวแรก เน้นหนึ่ง สามตัวแรกครับ อาจารย์ชัดก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่างวดนี้อาจารย์เคเขาแบบเลข มีเลขเบิ้ลด้วย เบิ้ลสามด้วย หรือยังไงหรือสามจะมา <laughs> หรือยังไงหรือสามจะมานะไม่ห้าสามก็สองสามอย่างเงี้ยนะเนาะอ่ะตัวต่อไปครับ รวดเร็วเลยนะงวดรวดเร็วเลยนะครับ รวดเร็วเลยคือห้าสี่ นะครับเน้นสองตัวชุดที่สองนะครับเน้นสองตัวชุดที่สองคือห้าสี่ อ่ะเราได้สองชุดแล้วนะครับชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองเราได้สองชุดแล้วนะครับได้สี่หางแล้วนะสี่ สี่หางที่ตัดให้แล้วครับ อ่ะทุกคนครับ เลขสองตัวเรียบร้อยแล้วตามด้วยเลขคำชะโนดนะครับอ่ะ อาจารย์ชัดขึ้นคำชะโนดให้แฟนเพจก่อน ทีนี้แฟนเพจครับเลขคำชะโนดเนี่ย อื จำนวนตัวเลขมันค่อนข้างเยอะ นะครับจำนวนตัวเลขของคำชะโนดเนี่ยค่อนข้างเยอะ อาจารย์ชัดเองต้องขออนุญาตเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งย่อย่อขนาดนิดนึง อ่ะ ขึ้นทางมุมล่างด้านนี้นะครับขึ้นทางมุมล่างด้านนี้นะครับ ย่อขนาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นทางมุมล่างด้านนี้คำชะโนด นะครับเลขคำชะโนดนะครับสำหรับเลขคำชะโนดเนี่ยจะคือสามตัวของเดือน นะครับเดือน เดือนห้าเนี่ยนะครับ สามตัวเดือนห้าคือเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเขาให้อยู่ที่ห้าเก้าสอง และห้าเก้าหนึ่ง นะครับห้าเก้าสองและห้าเก้าหนึ่ง นะครับเขาให้สามตัวมาที่ห้าเก้าสองและห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าข้ามไปมิถุนายน เดือนหน้าเขาจะให้สองสามหกและสองแปดหกนะนี่บอกไว้บอกลูกเดินข้ามเดือนไปเลย นะแต่เดือนนี้เขาให้ห้าเก้าสองกับ ห้าเก้าหนึ่งนะครับห้าเก้าสองกับห้าเก้าหนึ่ง คิดถึงคำว่าที่รักมาแล้วจ้า โอเค นะครับเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ สัญญานะยี่สิบแปดจะพยายาม ให้ ให้ได้ นะครับสัญญาว่ายี่สิบแปดจะพยายามให้ได้ ครับสำหรับเลขคำชะโนดก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อ่าห้าเก้าสอง ห้าเก้าหนึ่งนะครับเขาก็จะให้สูตรสองตัวเขาคือห้าสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง นะครับแล้วก็ชุดสองตัวที่อยู่ด้านบนแถบแถบใหญ่ๆด้านบนนะครับนะเขาให้มาที่เก้าสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่เก้า เจ็ดเก้า สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นะครับแล้วก็ห้าเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่งมันดูหลายหางหน่อยเราต้องเอาไปเทียบเคียงเอาบางคนอาจจะชอบไปตรงกับทะเบียนบ้านเราไปทะเบียนรถเรา ไปตรงเลขสูตรอาจารย์เข้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จับมาชนชอบเลขไหนเล่นเลขนั้นนะครับ อาจารย์ชัดให้ให้ให้ครบแบบนี้ก่อนนะครับและและอาจารย์ชัดจะไม่ได้เน้นเลขของคำชะโนดนะครับนะให้แฟนเพจไปพิจารณาเอาเองว่าเราชอบเลขไหน นะครับเอามาเป็นแนวทางให้นะครับเอามาเป็นแนวทางให้เฉยๆ เอา วันนี้นะครับขอบคุณแฟนเพจทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกกัลยาณมิตรที่มามีส่วนร่วมในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบุญใดก็ตามครับที่เกิดขึ้นในอานิสงส์ผลบุญจากการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบุญใดที่อาจารย์ชัดได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและได้มาขออานิสงส์ผลบุญนั้นจงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังแฟนเพจทุกคนทุกท่านให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่านนะครับ